สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ เป็น MAZDA สอง ตัว Maxx Sport ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อ Max นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนอกสนใจสามารถเดินทางมาดูรถของเราได้เลยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ปากซอย สิบสาม ลำลูกกาทางเข้าหมู่บ้านดินทองค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ค่าโอนกรรมสิทธิ์ ค่าภาษีพรบค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีบริการช่วยเหลือบนท้องถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็มทั่วประเทศไทยให้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบ ห้า ประตูนะคะ สามารถเปิดด้านหลังได้ เบาะนี่สามารถพับได้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่ชอบรถแต่งนะคะที่เป็นสายซิ่งนะคะ คันนี้พลาดไม่ได้แล้วค่ะ ผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ ตัวนี้นะคะน็อตศูนย์เดิมๆยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้าขา เปลี่ยนแค่กรองอากาศสีเขียวอย่างเดียวนะคะ ห้องเครื่องนี่ยังใหม่อยู่เลยค่ะลูกค้า ในส่วนของด้านในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ มี แอร์แบ็กนะคะ เอ บี เอส ค่ะ ระยะไมล์นะคะ แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลนะคะ มาพร้อมกับดิฟฟี่ทั้งหมด หก ตัวเลยค่ะ ย้ำอีกทีนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น MAZDA สอง นะคะ Maxx Sport ห้า ประตู ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย cc นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ รับรถรับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สนใจดูรถได้ที่ร้านโอออโต้คาร์ค่ะ สวัสดี